สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมอยู่หลังเวทีสตาร์มิวสิก ตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังเก็บสิ่งของสัมภาระหลังจากที่ มีการแสดงสด นะครับมีการแสดงอยู่ที่ ตำบลหัวเรือบ้านอะไรฮะพี่ยุทธ
บ้านสมบูรณ์
บ้านสมบูรณ์ ครับตำบลหัวเรือเนาะ ครับ
บ้านสำราญ
บ้านสำราญใช่ไหมฮะบ้านสำราญ
สำราญ เออ
ตำบลหัวเรือใช่ไหมครับผมเห็นน้องเขาอยู่ด้านหลังเวทีผมไม่รู้ว่า น้องเขาเป็น แฟน มือกลองหรือนักดนตรีหรือว่าคอนวอยผมไม่รู้นะ แต่ผมดูข้างหลังนี่ จะเป็น ลายเสือดาวใส่ชุดลายเสือดาวหรือเปล่าฮะคุณจุดฮะ
ผมดูไปดูมามันเป็นลายฤาษี
เอาคุณทำไมพูดอย่างนั้น เนี่ยขออนุญาตถามน้องฮะน้องครับ น้องครับ น้องชื่ออะไรครับผม ดูฮะคุณผู้ชมครับ ดูสัดส่วนหน้าตาผิวพรรณน้องเขาฮะ สวยนะครับ ดูฮะสวยไหมครับคุณจุดครับ ดูผิวพรรณน้องเขาขาวอวบ ผมไม่รู้ว่าน้องเขาเมาหรือเปล่านะแต่ว่าเขาไม่รู้สติ ถามเขาไม่ตอบผมเลย น้องครับ น้องครับ สงสัยน้องเขาจะเมาไม่คุยไม่รู้เรื่องครับ
แต่ผมต้องรับผิดชอบน้องเขาแล้วล่ะ
ฮะ
ผมต้องรับผิดชอบน้องเขานะ
แสดงว่าน้องเขาต้องกลับบ้านกับเราอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะว่าน้องเขามาจากไหน
หรือว่าถ้าผมรับผิดชอบก็ให้พี่จุดรับผิดชอบ
แต่ผมดูน้องเขารู้สึกว่าจะขาว
หน้าตาแล้วพี่จุดจะรับผิดชอบอยู่
ขาน้องเขาขาวมากเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขออนุญาตกล้องจับเข้าใกล้ๆ
โอเค เดี๋ยว
รู้สึกว่ามันจะมีขนออกมาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมหรือว่าน้องเขาโกนมาผมไม่รู้นะ น้องครับ น้องครับ น้องชื่ออะไรครับผมน้องครับ
ว้า
อะไร น้องเขาไม่ตอบผมเลยฮะคุณผู้ชมครับผม
ว้า
คุณจุดครับ แฟนคุณจุดหรือเปล่าฮะ น้องเขาไม่ยอมโผล่หน้าอ๋อน้องเขาเมาอ๋อคุณผู้ชมขออนุญาตนะน้องเขาเมาเขาไม่
น้องเล่าอะไรเล่าลี
ฮะ
โอ้ยไม่ใช่
เมาเล่าลีหรือเปล่า
อะไรนะ
ใช่
น้องเขาเมาฮะคุณผู้ชมครับผมไม่รู้นะว่าน้องเขา
น้องเมาเหล้าอะไรเหล้าลี
เล่าลี
แล้วหาเลยค่ะ
เหล้าขาว
โอ้ น้องเขาเมาเหล้าขาวผมอ๋อน้องเขาเมาเหล้าขาวหน้าเวทีใช่ไหมครับผม
ไม่ค่ะ
แล้วฮะ คุณผู้ชมขออนุญาต ดูฮะ น้องเขาเมาเหล้าลีนะครับผมคือ เหล้าลีหรือเหล้าขาวคุณอู๊ดคุณจูดคุณพูดจริงๆฮะ
น่าจะเล่าดีอ่ะ
อะไร อ๋อโอ้ขวดเล็กเขาเมาเหล้าขาวขวดน้อยว่าซั่นน้อยทิ้งว่าซั่นโอ้ยคุณผู้ชมดู
หน่อยทิ้ง
ดูสิฮะน้อยทิ้งว่างั้นเขาเมาเหล้าขาวครับผมเขากลับบ้านไม่ได้น้องบ้านอยู่ไหนฮะ
คุณละงมด้วย
ฮะ น้องเขาไม่ตอบแสดงว่าน้องเขาเมาเหล้าขาวคืนนี้น้องจะใครจะกลับกับใคร
ยังเหลืออยู่นะ ที่รัก
เฮ้ยทีหลัง
อะไรชื่อนัทเหรอ
<laughs> ที่รัก
อ๋อ น้องชื่ออะไรฮะ น้องครับ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
เจ้าหรอวะ
น้องติงลี่
น้องเบิ้ม
แต่ ถ้าคุณจะดูดีๆคือน้องเบิ้มโอ้ยบักเบิ้มมาสิว่าที่โอ้ยบักเบิ้มมาสิว่าไอ้นอน ไปบอกไปเรื่อยๆหลายเอาโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ